โปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับ เดี๋ยวแจ้งโปรแกรมรอบหนึ่งเต็มๆไปก่อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ตี
เราก็ต้องพยายาม
1เบิร์นลีย์เจอเลสเตอร์ซิตี้และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่า
สื่อให้กับคนฟังอ่ะ ที่สมมติ ว่าเราบรรยายกีฬาบรรยายฟุตบอลอย่างเงี้ยคนที่ฟังเราเนี่ยเขาไม่ได้เห็นภาพมันจะยากตรงที่เราต้องสื่อให้เขาเห็นภาพ ว่าไอ้ตรงนี้เราทำอะไร คือเขาบรรยายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรานั่งดูแล้วเราแบบยิ้มมีความสุขไปด้วยคือมันไม่เครียดอ่ะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันดูแล้วมันไม่ควรจะต้องไปเครียดอะไรประมาณนั้นดูแล้วมันจะต้องรีแลกซ์นะ คือถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยสมัยก่อนที่แบบโหต้องใช้คำว่ายังดีเดือดนะ20กลางๆ30อะไรอย่างเงี้ยมันก็โหบางทีก็มีโต้ตอบอะไรไปเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงรายการนายที่แน่กูรูครับ
ครับผมสวัสดีครับผมยุทธชัย จิรขวัญฉายนะครับ
คู่เตะเร็วเวลา 18 นาฬิกานะครับระยอง FC กับราชวินิตผลยัง 0-0 เช่นเดียวกับสุพรรณบุรี
ชอบกีฬาที่มากที่สุดก็เป็นฟุตบอลแต่จริงๆก็ชอบทุกกีฬานะชอบดูชอบอะไรเล่นอันไหนเล่นได้บ้างก็โอเคอันไหนเล่นไม่ได้ก็จะดูอย่างเดียว ก็ชอบตั้งแต่เด็กอะแต่ว่าไปโอ้โหย้อนไปตั้งแต่สมัยประถมแล้วมั้งครับผมแล้วมันก็เป็นความชอบทำให้เรารู้สึกแบบ อยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะเข้ามาทำงานด้านนี้โดยตรง คือตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยที่เรียนเนี่ยก็แน่นอนละโฟกัสไปที่ ก็คือเรียนตรงสายอยู่ละเรียนนิเทศศาสตร์แล้วก็เรียนวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์มันก็ตรงอีกแต่ว่าโฟกัสของตัวเองก็คือต้องการเข้ามาทำงานด้านกีฬา แต่ว่าไม่ได้ต้องขนาดว่าเฮ้ยฉันต้องเข้ามาทำเป็นนักพากย์ต้องมาเป็นผู้บรรยายเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ไหลไปของมันเองตาม step ก็เริ่มตามลำดับขั้นนะครับประมาณนั้น ผมชอบพี่พิษณุนินกลัด พี่ชายของพี่วีรศักดิ์แต่ช่วงหลังเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นบทบาทของเขาในการทำงานด้านนี้แต่ว่าสมัยก่อนเขาทำเกี่ยวกับพวกภาคมวยด้วยนะแล้วก็ภาคกีฬาภาคฟุตบอลแต่ช่วงหลังก็จะเฟดไปทำข่าวแต่ว่าคือเราอยู่ในยุคที่แบบเราทันยุคนั้นพอดีเราก็แบบชอบเขาเพราะบางทีเวลาแบบ คือเขาบรรยายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรานั่งดูแล้วเราแบบยิ้มมีความสุขไปด้วยคือมันไม่เครียดอ่ะเพราะว่าต้องเข้าใจว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันดูแล้วมันไม่ควรจะต้องไปเครียดอะไรประมาณนั้นดูแล้วมันจะต้องรีแลกซ์นะซึ่งชอบสไตล์เขามันทำให้แบบคนฟังคนดูรู้สึกมีความสุขไปกับแมตช์ไปกับเกมการแข่งขันก็ดูคนอื่นเงี้ย เพราะแต่ละคนเนี่ยเข้ามาทำเนี่ยก็จะมีแบบต้นแบบของตัวเองอยู่ละ ว่าเราชอบคนนี้ชอบแบบนี้ชอบสไตล์นี้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาแล้วก็สุดท้ายก็จะมาปรับเป็นแนวของตัวเอง
ส่วนลาลิก้าของสเปนครับเรอัลมาดริดนะครับเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ผมคาดเลยดูแล้วอาจจะไม่ชนะโซเซดาดก็ทำได้แค่เสมอนะครับ
ตอนปี 46 46 ผมเริ่มจากที่สยามกีฬาก่อน ทำเกี่ยวกับพวก แปลแล้วก็เรียบเรียงข่าวต่างประเทศ เวลามีข่าวพวกกีฬาพวกนี้ภาษาอังกฤษก็จะแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะเอาเขาไปใช้ลงหนังสือพิมพ์เอาไปใช้ทำนั่นในเครือของเขาฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ปีต่อมาก็ย้ายมาที่อสมท มาทำกับ FM99 ครับผมตั้งแต่ปี 47
อาโยเซ่เปเลสฮาวิบาร์นส์ครับเจมส์จัสตินเดนิสปลาร์เจ็บหมดนะครับ
จุดที่มันดูง่ายของวิทยุคือมันจะรีแลกซ์หน่อยแต่จุดที่มันยากก็คือเราก็ต้องพยายามสื่อให้กับคนฟังอ่ะที่สมมติว่าเราบรรยายกีฬาบรรยายฟุตบอลอย่างเงี้ยคนที่ฟังเราเนี่ยเขาไม่ได้เห็นภาพมันจะยากตรงที่เราต้องสื่อให้เขาเห็นภาพ ว่าไอ้ตรงนี้เราทำอะไรประมาณนั้นน่ะครับผมมันก็จะแตกต่างกันไปถามว่ามันยากง่ายผมมันก็แต่ละอย่างมันก็จะมีความยากของมันแตกต่างกัน คือทางอ่ะมุ่งมาทางนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าใช่แบบมันก็ตอบยากอ่ะเพราะว่าบางทีใช่ไม่ใช่เนี่ยเราเป็นคนตอบไม่ได้มันต้องอยู่ที่คนฟังมันอยู่ที่คนดูอะฮะว่าแต่ว่าพอทำแล้วมันก็กระแสมันก็ดีเขาก็ชื่นชอบในตัวเงี้ย มัน ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าก็คิดว่าใช่แต่ถามว่าทำดีหรือยังมันก็ยังไม่ดีหรอกมันก็ยังต้องแบบไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้และยิ่งสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ คือมันนิ่งไม่ได้
พลเอกประยุทธ์ก็บอกนะ
ว่ายังไง
บอกเนี่ยวัคซีนมาแล้วเนี่ยจะไปหลั่นล้าอะไรก็ไม่ได้นะแม้ว่าอายุผมอาจจะไม่ถึง60
อืม ก็อาจจะก็เฮ้ยอย่าเรื่องมากนะก็วันนี้มีเท่านี้
ถ้าช่วงจัดรายการหรือว่าภาคบอลเนี่ยคนจะบอกว่าไอ้นี่ มันหัวเราะสนุกดีหัวเราะอร่อยดีอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเวลาเราทำงานตรงนี้เนี่ย เราต้องการ รีแลกซ์ให้กับคนฟังให้กับคนดูคือเราไม่อยากไปยัดอะไรที่มันแบบซีเรียสไปให้เขาอะอย่างบางทีเราจัดรายการอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องพูดเรื่องฟุตบอลพูดเรื่องสังคมเศรษฐกิจบ้านเมืองเราเป็นยังไงบางทีแอบไปเหน็บการเมืองก็มีประมาณเนี้ยให้เขาฟังแล้วเขารู้สึกมีความสุขเพราะว่า คือ คนที่มาติดตามข่าวสารตรงนี้เนี่ยผมว่าโดยเฉพาะคลื่น99เนี่ยผมว่าเขาต้องการเสพอะไรที่แบบ รีแลกซ์อะคือถ้าเขาอยากเครียดเขาก็ต้องไปฟังคลื่นข่าวละหรือว่าถ้าเขาอยากชิลๆเขาก็ต้องไปฟังเพลงอันนี้เขาก็อยากแบบมาเสพอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ทำตามที่เขาแบบ อยากมาฟังเราประมาณนี้ครับผม คือถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยสมัยก่อนที่แบบโหต้องใช้คำว่ายังดีเดือดนะ20กลางๆ30อะไรเงี้ยมันก็โหบางทีก็มีโต้ตอบอะไรไปเลยเพราะผมจะเป็นคนที่ถือคติอย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมุติกรณีว่าเราไม่ผิดอ่ะผมจะไม่ยอมรับคือบางคนบอกว่าเฮ้ย บางทีก็มีผู้ใหญ่ติงมาบอกเฮ้ย บางทีคุณทำตรงนี้เนี่ยคุณเหมือนแบบเป็นอยู่ในที่โล่งที่แจ้งอย่างเงี้ย เวลามีอะไรคุณควรที่จะเพิกเฉยนะแต่ผมกลับมีความคิดว่า ถ้าสมมติสิ่งที่เขาติงผมมาเขาด่าผมมาแล้วผมนิ่งเฉยอ่ะมันจะทำเหมือนว่าผมยอมรับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผมก็จะอธิบายในมุมของผมไป แรกๆผมดีไม่ดีจบรายการผมมีโทรไปก็มีนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เลือกที่จะปล่อยวางละบางทีส่งมาก็ไม่อ่านเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราส่งข้อความไม่ดีเราก็จะปล่อยข้ามไปบางคนพอเราไม่อ่านก็ส่งย้ำๆก็อาจจะพูดภาษาก็มึงมีปัญญาส่งมึงก็ส่งไปเรื่องของมึงแล้วกันข้อความละ3 บาทมึงอยากจะส่งก็เรื่องของมึงแต่กูไม่อ่านอะไรประมาณเนี้ย ก็เลือกที่จะแบบละอะไรที่มันไม่สนใจก็ไม่ต้องเอามาพูด มันผมว่ามันเป็นเรื่องของตามวุฒิภาวะด้วยแหละ มองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ยังไปได้แหละก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะเจอสื่ออื่นเข้ามาเยอะมากแต่ว่าตรงนี้ก็การปรับตัวมานะคือเราก็เพิ่มช่องทางใช่ไหมจากสมัยก่อนเราฟังแค่วิทยุเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแอปมีเป็นเว็บไซต์อะไรเงี้ยคือไอ้ทั้งนี้ก็ต้องปรับตัวด้วยเพราะว่าถ้าไม่ปรับตัวมันก็ตายไปอย่างสื่อทุกวันนี้ที่เห็นว่าแบบมันตายชัดเจนแล้วก็คือสื่อสิ่งพิมพ์สื่อตรงนี้มันดีอย่างคือเขาเรียกว่าโดยเฉพาะกีฬาเนี่ย ผมเชื่อว่ากีฬา ยังไงมันก็ต้องฟังมันก็ต้องดูอะใช่ไหม กีฬาถ้าสมมติเพจลงเพจถ่ายทอดสดก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะลงแบบหลังเกมลงไฮไลท์ซึ่งความสนุกในการรับชมระหว่างดูสด กับไปหลังเกมไปไฮไลท์เนี่ยมันจะแตกต่างกันซึ่งอันนี้มันก็ยังเป็นจุดแข็งแล้ว99มันก็ประมาณว่า ถ่ายทอดสดอะช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางคนอาจจะอยู่บ้าน ถ้าดูทีวีมันได้แค่คู่เดียวอันนี้บางทีฟังได้หลายคู่ฟังได้หลายผลการแข่งขันอะไรเงี้ย มันก็ยังเขาเรียกว่ามันยังมีจุดแข็งที่สื่อใหม่เนี่ยมันยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้มันก็เลยยังอยู่ได้แต่อนาคตเราไม่รู้นะเพราะอนาคตเราไม่รู้อีก3ปี4ปี5ปีมันจะเป็นยังไง
ไทโรนมิงส์แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตกลางมีมอร์แกนซองซงนะครับพาเลสครับตัวเจ็บเยอะครับฤดูกาลนี้รอฮอสันนี่เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บแยกกันทุกเกมนะครับ
ก็ฝากสำหรับคนที่จะอยากมาทำอ่ะก็คือเพราะว่าจริงๆผมเจอคำถามเยอะมาก
วิลฟรีซาฮายังไม่พร้อมครับเช่นเดียวกับนาธานีเอลคลายนะครับ
อยากจะเข้ามาทำอะไรประมาณนี้ยังไงผมว่าหนึ่งเลยอ่ะมันต้องมีความชอบก่อน ถ้าเรียนสายตรงได้ก็ดีแต่มันก็ไม่จำเป็นนะเพราะทุกวันนี้คนที่อยู่ในตรงนี้ที่เป็นนักพากย์ผู้บรรยายพิธีกรบางคนก็ไม่ได้เรียนมาโดยตรงด้วยซ้ำแต่เขาก็มีความชอบพอมีความชอบปุ๊บเราก็ต้องทำการบ้านเราก็ต้องใฝ่หาค้นหา แล้วหลังจากนั้นก็ หาตัวให้เจอ แล้วก็ที่สำคัญเลยรอโอกาสเพราะโอกาสบางทีแบบโหบางคนเก่งมากนะบางทีผมแบบจัดรายการอย่างเงี้ยมีคนข้อมูลแย้งมาเฮ้ยโหเขารู้อะไรบางทีรู้มากกว่าเราอีกเพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสตรงนั้นคือผมก็คือเอาตรงๆว่าโชคดีเรียนจบก็มีโอกาสทำสยามกีฬาแล้วก็ตามลำดับก็มาถึงอสมทมาถึง FM99 มันก็เป็นโอกาสที่เราได้แล้วเราก็คว้าโอกาสตรงนั้นได้เองด้วย
18:04 ครับช่วงที่2ในที่นายกูรูนะครับวันนี้อยู่กับผมยุทธแล้วก็คุณปาล์มครับ
หลักๆตอนนี้ฮะก็ถ้าทีวีก็ติดตามฟุตบอลไทยลีกได้นะฮะผมก็บรรยายฟุตบอลไทยลีกที่ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 นี่แหละ วันเสาร์อาทิตย์ 5 โมงเย็น แล้วก็ ถ้าวิทยุก็ติดตามรายการนักกีฬากูรู ผมจัดวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี 4 วันต่อสัปดาห์เวลา 17:30 น. 5 โมงครึ่งหลักๆก็มี 2 ช่องทางแล้วก็ถ้า Facebook Fanpage ก็ยุทธชัย จิรขวัญฉายตรงตัวเลยก็เข้าไปพูดคุยกันได้ใน Facebook Fanpage ครับ
<laughs>